เปิดแล้วครับ โชว์รูมใหม่มาตรฐานทันสมัยใหญ่กว่าเดิม บนเนื้อที่กว่า 5 ไร่ ตรงข้ามเซ็นทรัลศาลายา ใครหา MG ไม่ได้น้อยสภาพดีๆนะฮะมาหาผมได้เลยนะครับเพื่อนๆครับ เอ้ามา MG นะฮะเรามีอยู่ 2 ลำนะครับเพื่อนๆนะฮะ MG สีเหลืองนะครับนะฮะ MG สีเหลือง MG 5 นะครับ แล้วก็ MG GS นะฮะนะครับ สวยทั้งคู่เลยเพื่อนๆฮะนะครับ สวยทั้งคู่เลยนะฮะเลขไมล์ต่ำทั้งคู่เลยนะฮะ27,000 โล 34,000 โลนะไม่ต้องไปหาเลยนะฮะว่าเพื่อนๆครับ เราคัดสรรรถดีเกรด A นะครับ ใครเป็น FC แฟนพันธุ์แท้ MG 2 คันนี้บอกให้เลยว่าไมล์น้อย ปีใหม่ไมล์น้อยสภาพดีนะครับทั้งคู่เลยเอาคันแรกของเราก่อนเลยนะครับเอาคันนี้ก่อนนะครับ MG GS นะครับ เป็นรุ่น 1,500 ซีซีตัวท็อปเลยนะครับ เครื่องยนต์เบนซินนะครับ มีหลังคาสลูปให้นะครับ เลขไมล์34,000 โล ปี 19 ปี 19 ไมล์34,000 โล รถสวยขั้นเทพเลยเพื่อนๆสีดำนะครับ ป้ายแดงล้านหนึ่งเครื่องยนต์ 1,500 ซีซี ป้ายแดงล้านหนึ่งนะฮะ วันนี้โคตรถูกเลยเพื่อนๆฮะ เหลือเพียงแค่นะครับ 319,000 บาท 319,000 บาท ใครอยากได้มาเอาไปนะเพื่อนๆ 319,000 บาท เอาหมุนหนึ่งรอบนะฮะ รถไซส์ใหญ่ราคาโคตรประหยัดนะฮะ รถไซส์ใหญ่นะฮะ ราคาไซส์ CRV แต่ราคานะครับ รถนะครับซิตี้นะฮะ รถไซส์ CRV ราคาซิตี้เพื่อนๆฮะ ที่สำคัญเลขไมล์น้อยมากนะฮะ 30,000 กิโลแท้ๆเพื่อนๆฮะ สวยจริงๆนะฮะ 30,000 กิโลแท้ๆนะครับ ใหญ่มากกว้างมากนะครับ แล้วก็หรูมากด้วยนะครับ แล้วก็มือเดียวป้ายแดงออกห้างนะครับเพื่อนๆครับ มือเดียวป้ายแดงออกห้าง รถสวยนะฮะ สภาพดีเกรด A นะฮะเพื่อนๆฮะ ได้ออปชั่นเต็มๆเลยฮะ ฝาท้ายไฟฟ้าด้วยนะครับนะวันนี้เรามาเจาะลึก MG กันนะฮะเพื่อนๆครับนะฮะ 1,500 ซีซี มีหลังคาสลูปด้วยนะฮะ มีแอร์หลังให้ด้วยนะฮะ ในงบประมาณ 319,000 บาท รับประกันให้คุณ 1 ปี 10,000 กิโล รับประกันเครื่องเกียร์ให้ 1 ปี 10,000 กิโลเพื่อนๆครับนะรถ MG นะครับ ภายในสวยมากเหมือนรถใหม่ป้ายแดงเลยนะครับ ไม่มีขาดเลยนะครับกลิ่นใหม่ยังอยู่พลาสติกยังไม่แกะเลยนะ ทั้งสองคันเลยดีกว่านะฮะวันนี้เราเอารถสวยๆมาเสิร์ฟให้ท่านนะครับนะในรายการของเรานะครับนะเข้ารายการล่ารถสวยนะวันนี้นะ1ไมล์น้อย2สวยจัด3ประวัติครบ4มือเดียวออกห้าง5รับประกันให้คุณ1ปีหรือ 10,000 กิโลล่ารถสวยเข้าหลักเกณฑ์มาตรฐานนะฮะ5ข้อของเรานะฮะล่ารถสวย1ไมล์น้อย2สวยจัด3ประวัติครบ4มือเดียวออกห้าง5รับประกันให้คุณ1ปี 10,000 กิโลกับเจ้า MG นะครับ GS ป้ายแดงล้านกว่าเฮ้ยหลังคาสรุปถ่ายจากด้านนี้เข้าไปหน่อย มีหลังคาสลูปให้ด้วยนะครับทั้งสองคันนี้เป็นตัวท็อปที่สุดเลยนะฮะหลังคาสลูปทั้งคู่เลยนะเพื่อนๆฮะ โคตรคุ้มเลยนะครับ ป้ายแดงล้านต้นๆนะฮะวันนี้เหลือเพียงแค่ นะครับ 319,000 บาทรับประกัน1ปี 10,000 กิโลเลขไมล์ 30,000 กิโลจริงๆ 34,000 โลซื้อไปใช้ได้นะครับเพื่อนๆครับโคตรถูกโคตรน่าใช้เลย รถปี 19 34,000 โล รถปี 19 34,000 โลนะครับคันนี้ผ่อนเดือนหนึ่ง ถูกมากๆเลยนะฮะ ผ่อนเดือนนึงประมาณ 5,600 บาทเองนะครับ84 งวดนะฮะ 5,600 บาทมีเงินเดือน 12,000 บาทมาออกรถคันนี้ได้เลยนะครับ มีออปชั่นเต็มนะครับเบาะไฟฟ้าครบ หลังคาสลูปครบ cruise control ครบพวงมาลัย multifunction ครบถ้วนเลยนะครับเอาคันที่2เลยนะฮะ คันที่2เลยเพื่อนๆฮะนะครับ เป็นรถซีดานขนาด ค่อนข้างใหญ่นะฮะเครื่องยนต์ 1,500 ซีซีนะครับ ได้สีเหลือง MG5 คันนี้รถปี 21 เลขไมล์ 27,000 กิโล 27,000 กิโลรถปี 21 รุ่น 1.5X สลูปเลยนะครับเพื่อนๆครับสีเหลืองวิ่งน้อยมากนะ 27,000 โลนะครับ ไม่รู้จะสวยไปไหนนะเพื่อนๆฮะนะเอา 1,500 ซีซีนะครับ รับประกันให้คุณ1ปี 10,000 กิโลเข้า รายการล่ารถสวยเข้ามาตรฐาน 5 ข้อนะฮะ1ไมล์น้อย 2 สวยจัด 3 ประวัติครบ 4 มือเดียวออกห้างและ5รับประกันให้คุณ1ปี 10,000 กิโลกับเจ้า MG5 คันนี้นะครับไม่ต้องถามว่าสวยแค่ไหนนะฮะ เฉียดเฉียดป้ายแดงครับนี่คันนี้ป้ายแดงก็ประมาณ 700,000 วันนี้แทบจะเหลือครึ่งราคาเองเพื่อนๆฮะ รถสวยมากหลังคาสลูปตัวท็อปเลยนะฮะ ตัวท็อปราคาสลูปสวยกิ๊บนะฮะสภาพดีมากนะครับ 20,000 กิโลไม่ต้องไปสืบเลยว่าสวยไม่สวยเหมือนรถใหม่ป้ายแดงเลยครับเพื่อนๆครับ ป้ายแดง 700,000 เกือบ 700,000 วันนี้เหลือครึ่งราคานั่นเองนะ 375,000 บาท ผ่อนเดือนละนะครับประมาณ 7,000 นะฮะพี่จูสวัสดีครับผ่อนเดือนละ 7,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ พี่รับเช็ดหมดเลยนะขอบประตูเลยนะเช็ดหมดเลย ฝุ่นเยอะฮะอยู่ติดถนนใหญ่ช่วงนี้ฝุ่น PM 2.5 ด้วยแล้วติดถนนใหญ่เนี่ยเช็ดไปตอนเช้าบ่ายมาอีกแล้วต้องเช็ดทั้งวันเพื่อนๆฮะแต่สีเราเงาวับตัวจริงสวยมากนะฮะนะครับมีฝุ่นผิวๆให้เด็กเช็ดตลอดภายในสวยภายในได้ดำตัดแดงด้วยนะฮะสวยงามมากๆนะครับเนี่ยป้ายแดงเกือบ 700,000 วันนี้ 375,000 บาทเพื่อนๆฮะน่าใช้น่าเป็นเจ้าของมากๆเลยฮะนะผ่อน7ปีก็ตกเดือนประมาณ 7,000 ต้นๆนั่นเองนะครับ มีเงินเดือน 15,000 16,000 นะครับ 15,000 16,000 มาออกคันนี้ได้เลยนะครับเพื่อนๆครับนะฮะคันที่ผ่อนเดือนละประมาณ 5,600 5,700 มีเงินเดือน
พี่นันทยาสนใจ
12,000
MG หรือ5เหลือง
นะครับสวัสดีครับพี่นัทครับนะยินดีเลยครับพี่นัทมาไม่สวยนะแถมกลับบ้านให้ 10,000 บาทเลยนะฮะมาไม่สวยแถมกลับบ้านให้ 10,000 บาทเลยจริงๆนะฮะนะครับซื้อรถกับเรานะครับดูรถไม่เป็นสามารถซื้อรถกับเราได้เลยนะครับด้วยประสบการณ์เรากว่า 30 ปีเราซื้อขายรถยนต์มากว่า 30,000 คันแล้วเราเป็นมืออาชีพทางด้านรถยนต์มือสองอย่างแท้จริงให้เพื่อนๆปลอดภัยแบบ360 องศาเลยนะครับเพื่อนๆครับนะ360 องศาเลยนะครับเราออกไปรับประกันคุณภาพไปและลักษรมีผลทางกฎหมายโดยตรง เรากล้ารับประกันราคาซื้อคืนคุณ 100% หากพบเจอว่า ชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อเปลี่ยนสีเปลี่ยนเครื่องกอไม้ย้อมแมวไฟไหม้น้ำท่วมไม้แท้โอนได้สวมซากสวมทะเบียนนะครับกล้ารับประกันราคาซื้อคืนมีลายเซ็นเราและเป็นลายลักษณ์อักษรเลยนะครับให้ท่านสบายใจปลอดภัย 100%